บัดนี้ครั้งที่เจ็ดตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวารี แสงสุวอ ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักวาเลสุอัตลาคันสันตุเทวตาธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตสัพพะโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสีคารตเตยันติเขวิมาเนทีเปละเถจักขเมตลุวนาคหเนเคหาวัตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชละถะละวิสเมยขะพันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะจะนางสาธุโบเมสุนันตุ ธัมมสมณกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังอเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัทวา เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุเวหรติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหติอายังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโล จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังเกมกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกภาษาหาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมชิตังวาปาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภคว ภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันทังอทังสุ เอกมันตังทิฏฐาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมัง ธัมมสัมมยังทหิตาเยวะอ ปราชิตะสังคันติอัตโขวปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอาภาสีตัตระภิกขโบสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารเถวเนตานิฆาเหทวาอินทริยารคันติปันทิตาเต อัตโขภคะอปราเทวตาภควโตตันเกมังคทังอาภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรนสันติติ อัตโขภควา ภิกขุอามันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุปติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิจิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวังมันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมาปตทัสสิตาเยสิตากิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสยหาวาสาลีนา โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัทเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอาตปามะกนุสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุ ระหุยานังอนุสานะทัสนังตะเปเกสตามัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนัตตามัทขุงทิสาสภะสภาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววะวิตวานะจักขุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุปุปโสสตะสหัสสาวายคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงมนัง ชะสหัสสาหิมะวตายะขานันตาวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานันตาวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาอิเจเตโสระสัสหัสสายะขานันตาวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันตาวันนิโนอิทิมัน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัทหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคัสสมิติวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตลัตโทปสาตติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตตาปิตัสสะพะหัง โวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมนามหาภลา อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชากุเว วิรูปักโขปัสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตา ปุตตาปิตัสสะพะหโวอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอิทัมมนามหาภลา อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลัมมานัมอัฏฐังสุวเนกาปิอวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจัทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชา ราชาชโนสโป อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพโรสุริยวัติสาเอเจจันเยจราชันโนคันธภาสหรชุพีโมทามานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนาอัฏฐคุณภาษานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมพาลสลาอาคูปยคาสหายติพิยมุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัจจิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนะคาราเชหะ สหสาหรันติทิ ทิพาทิชาปักขีวิถุจจักขู เวหายาสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตเตสนามังอภายตถานาคาราชานามังสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปัทวหายันตานาคาสุปันนาสนนามะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราติตาภัตโลวาสาวเสเตอิทิมันโต ยสัสสิโนกาลคัญจามหายุสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาระโตนะโมจิสหะตตัญจาภลิปุตตานวตเพเวโรจนามะกาสนาหิตวาภลิงเสนังลาหุมัทธมุปะขมุงสัมมโยปัจจุโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนัสสะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทปาจันทมาคูปรกิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานักขตานิปุรกิตวะอาคูมันทวะลากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปาคาปุริสโท ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอาถาคูสหภูเสวาชลามกิสิขานิวะอนิตกาจโรชาจะ อุมภาอุอุมมาปุพานิพานิสโนวรุณาสหธรรมาจะอัจอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยะลลิกาอาคูอาคูวาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามานุสาปนุสุตมากิถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสมิติวันนาสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขานาสา นะสหโอทาตะขยหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาตถามัตถาหารัคชาวิสกาจยสัสสิโน ทนายังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสกายาสเพนะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัจเจเทเทวนิกายาสเพนะนตาวันนิโนนามันวะเยนะอาคันยงเยจันเยสถิถาสหภาหุสาชาติมัคคิลังโอคะตินนามันอาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทวะอธิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมาโลติโสจะโสปะคัสมิติงวนังสหัสพมะโลกานังมหาพมมาพิติทัติอุปปโนชิติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสลาอาคูปัจเจกัสสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหันติโตปริวาริโตเตจะสัพพะสเพอชิอภิกันเตสุเทเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสสะปันทิยังเอถะกันนะหะถะพันธะทะลาเคนะพันธะมัทิโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิตถะโกจินาหิติตัถามหาเสโนกันนะหะเสนังอภิสยิ ปานินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาโปชโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปุจุทาวัตติสังกุโทอาสยังวะเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตังวานาจักขุมาตาโตอมติยสถาสาวเกสเนนะเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโบ เตจะอัตตปะมัคคลุงสวาพุทธศาสนังวิตาลาคเคหิปักขมุงเนสามโนมัมปิอิชยงสัพเพวิชิตาสังคามาพยติตายสัสสิโนมุทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ นะโมเมพุทธพุทธเตชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชทนนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวารุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันท คันทกะ ชัยยะชัยยะคชคนนะตุรงสุกะระภุชงสีหภยคจีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีบีชัยยะ ชัยยะ ธรณิตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณิ ธรณีสารติงสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาศลัญญาภวะเขชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะรักขเสสุระภุช เตชาชัยยะชัยยะพระเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวีสัพพังชัยยะชัยยะ อรหันตาปัจเจก พุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรนหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอัคคิวาโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัฐโกอัฏฐาระสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปะปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะสทาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเทมะปะโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคะนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสีมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถานาคะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะสัทธาสะพรัมมะคะนามเหสิโนชะยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเลปะทวิโปคะเลอภิ เสเกสัพพพุทธ ทาพุทธานัง อัคคปโตปะโมทติสุนนักขัต ตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเต ปทักขินาปทักขินิกันตวานะละภัต ตัตเถป ทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห ทะสะ หะสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตา นังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตถา ปัฏฐนา เตสังสัพ เพปุเรนตุมโนรถาละกะละถายุตตกาเลปวัต สันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคา จุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวะเนอะ อนากปิณฑิกัสสะอาละเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะ ภะทันเตติเตภิกขูภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิถาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิฏฐาวะสาธาตุ ธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสสิ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิฏฐาวะสาธาตุ ธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสสิ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนาเต ภิกขุภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ อติตังนานะวาคะเมยะนะปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามสิ่ง ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุ ปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัสสะวิปัสสติ อสังหิลังอสังรูปังตังวิทามนูภโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเบ ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาระริมาตาปิงอโหรตมะลันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมเรียกกล่าวผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมวิชิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณฉุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวิปสะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังตาย ตะเถวะหังมาริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจิกุสเลกัมมังสัพเพหิภะเตหิกตังปุญญังโนอมุนุโมทันตุสุนันตุพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพ เพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอติ อายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุ ปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามติ สามตินังสมิชชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาวิหาริวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติกโรเทหวิหารมัทเลเถราจะมัชกานะ มัชชาจะนวกาจะภิกขโวสารานิกาธนปฏิอุปาทกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทธาธาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวนังปฏิยเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมปะสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนปะพุทธศาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตายะสมิทธังเนตุเมทะนีมาตาปิตาจะ อัตระชังนินิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะ นิโสกาโหนตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัจจาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส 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 อะระสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะพันธา อรหันเต อรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ ดังนั้น อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ